HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
ได้เวลาของเขาแล้วนะครับ แต่ไม่แน่ใจสวัสดีครับคุณเสมา
สวัสดีครับคุณลานบุญ
<laughs> สวัสดีครับได้
สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจสร้อยทุกท่านครับผม
เกิดอะไรขึ้นวันนี้คิวแน่นๆทำให้แฟนๆต้องมานั่งปูเสื่อรอกันเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้วรีบมาเลยนะครับรู้แล้วว่าช่วงหลังบ่ายสามนะครับวันจันทร์พุธศุกร์เรามีนัดกันนะครับมาแล้วมาอยู่เป็นเพื่อนเดินทางเพื่อนร่วมเดินทางคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับในหลากหลายช่องทางอีกเช่นเคยสวัสดีทักทายใน
อ่าฮะ
YouTube Live นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณกระปุกแดงน้องอุ่นใจพี่วันบางรักคุณชูเกียรตินะครับแล้วก็คุณชยานิดด้วยคุณชยานิดคุณหายไปไหนมาหลายวัน
นี่ไง
คุณไม่ได้เข้ามาเช็คชื่อรายงานตัวนะคุณหายไปไหนมาคุณชยานิดคุณต้องแจ้งทราบด้วย
เออ คุณผู้ฟังย้ำมาด้วยนะวันนี้วันพระนะคุณเสมา
อีกแล้วเหรอ
แรงนะ
เราเจอกันทุกวันพระตลอดเลยนะไม่วันพระก็วันโกน สลับกันอยู่อย่างนี้นะฮะ
เออคุณ
เป็นธรรมดาครับพี่น้องคู่หูลานบุญกับลานบาปครับ
นั่นไงผมคิดว่าเฉพาะคุณวรยาเล่นนี่คุณเสมาเล่นเองแล้วนะ
นะฮะถ้าเรายังไม่ได้คำตอบจากคุณชยานิดจะไม่ดำเนินรายการต่อนะครับ
เอางั้นเลย
เราก็จะคุยกันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้คำตอบว่าคุณชยานิดเขาหายไปไหนมา
ครับ อย่าเลยนี่เกรงใจคุณอภินันท์หน่อยเพราะเขาสอบถามเส้นทางมาเนี่ยเขาอยากรู้เส้นทางบางใหญ่พระนั่งเกล้ารัตนาธิเบศรแครายขึ้นด่วนศรีรัตน์ลงรัชดาภิเษกไป
ที่ไหนที่ไหน
BTS หมอชิตถามเยอะเนาะ
ได้ครับผมเดี๋ยวผมจัดให้เลยถ้าแผนที่แล้วแผนที่พร้อมแล้ว
พร้อมไหมพร้อมไหม
เลอะแล้วเนี่ยมึนไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเอามาแผนที่มา เยี่ยมมาก
ครับ
กาญจนาภิเษกนะครับคาดว่าคุณอภินันท์สอบถามเส้นทางเป็นฝั่งขาเข้านะเมื่อสักครู่ที่คุณลานบุญอ่านให้ฟังก็น่าจะเป็นขาเข้า
ครับ
มาจากทางด้านของทางหลวงหมายเลข340บางบัวทองสุพรรณบุรีมุ่งหน้ามาบริเวณช่วงตัดกาญจนาภิเษกนะครับบริเวณช่วงนี้นะยังเคลื่อนตัวได้ไม่มีปัญหาจากช่วงบริเวณตัดกาญจนาภิเษกฝั่งวงแหวนตะวันตกหรือว่าทางหลวงหมายเลข9จะมีสะสมก่อนถึงต่างระดับบางใหญ่นะครับช่วงนี้เห็นว่ามีท้ายแถวจะเริ่มชะลอตัวก่อนถึงตัดซอยจันทองเอี่ยมเล็กน้อยแต่ก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากนั้นเลี้ยวซ้ายครับมาทางด้านของถนนรัตนาธิเบศรใช่ไหมครับเมื่อสักครู่ที่สอบถามรัตนาธิเบศรจากบริเวณช่วงต่างระดับบางใหญ่ยาวมาข้ามสะพานพระนั่งเกล้ามายังใช้การได้จนมาถึงก่อนเข้าแยกแครายจะเริ่มชะลอตัวเล็กน้อยเหมือนกันนะครับจุดนี้ท้ายแถวไม่ยาวนะนิดเดียวนะครับก่อนถึงแยกแครายก็ชะลอตัวผ่านพ้นจุดนี้ไปมาเคลื่อนตัวช้าอีกครั้งหนึ่งก่อนถึงบริเวณทางขึ้นทางด่วนงามวงวาน
ครับ ครับ
บริเวณช่วงใต้ทางด่วนงามวงวานนะครับเริ่มมีปริมาณรถมากแล้วส่วนงามวงวานที่มาจากวิภาวดีรังสิตจะมุ่งหน้ามาแยกพงเพชรฝั่งนี้ยังหนาแน่นอยู่ยังเคลื่อนตัวได้ช้าส่วนบนทางพิเศษศรีรัตน์นะครับมาจากงามวงวานที่จะมุ่งหน้าไปทางด้านของหมอชิดโดยรวมก็ยังใช้การได้ตลอดเส้นทางก็จะมีสะสมเล็กน้อยบริเวณช่วงโค้งหมอชิดนะครับมาจนถึงช่วงต่างระดับพญาไทจุดนี้เริ่มหนาแน่นแล้วนะครับลงทางด้านของหมอชิดยังใช้การได้อยู่นะครับคุณอภินันท์ครับที่สอบถามมาเมื่อสักครู่ครับผม
ครับคุณผู้ฟังท่านอื่นฟังรายการต่อได้แล้วนะเพราะว่าคุณชยานิตเนี่ยให้ข้อมูลคำตอบกับคุณเสมามาแล้ว
เยี่ยมครับ เยี่ยมมากครับคุณชยานิตเขาบอกว่าหายไปแค่วันพุธค่ะที่รู้สึกนานเพราะคุณเสมาไม่จัดวันอังคารและวันพฤหัสบดีค่ะ
อ่า
เป็นความผิดผมเองผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ
<laughs>
หนีโยงเก
เออ่
ง
อืม
ผมต้องขออภัยด้วยนะครับก็เหลือจันทร์พุธศุกร์นะทุกคนนะครับแต่เนี่ยเมื่อสักครู่ก็ไปประชุมเรื่องรายการใหม่มาเดี๋ยวก็มีรายการใหม่มาให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกัน
ครับ อ๋อ จะได้เจอคุณเสมาตลอด24ชั่วโมงเลยไหมเนี่ย
นะครับ
<laughs>
ลมใส่เลยครับเมื่อสักครู่สวัสดีคุณลูกเจ้าพ่อเฮงเจียด้วยนะครับบอกว่าสวัสดีคุณเสมาและคุณลานบุญ
ครับสวัสดีครับ
นะ เขาบอกว่าสินเสมอกันค่ะทั้งผู้ฟังและดีเจ 5555เป็นอย่างนั้นไป
<laughs> คุณเสมานี่ถือศีลเท่าไหร่400ข้อใช่ไหม
อุ้ยไม่ถึงพี่ศีลห้ายังทำได้ไม่ครบทุกข้อเลย
เยี่ยมครับ <laughs> ส่วนการจราจรเพิ่มเติมหน่อยหนึ่งนะครับที่เพชรเกษมนะอย่างที่รายงานไปก่อนหน้านี้ครับว่ามีรถบรรทุกพ่วงที่พลิกหงายท้องแล้วก็ทำให้ดินทำให้เสียการจราจรไปตรงจุดนั้นเนี่ยคลี่คลายแล้วนะครับแต่ว่ารถยังติดอยู่เพราะว่ารถที่มาจากราชบุรีต่างระดับบ้านโป่งเมืองนครปฐมตอนนี้การจราจรติดขัดเพราะว่าอุบัติเหตุที่เพิ่งจะเกิดขึ้นแล้วคุณผู้ฟังโทรมาแจ้งเมื่อสักครู่ตรงกิโลเมตรที่49ตรงข้ามกับ
ได้ ครับ ครับ ครับ
MG มีอุบัติเหตุรถชนกัน3คันครับเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายใครผ่านตรงนั้นอย่าชะลอดูนะครับจะยิ่งทำให้ท้ายแถวยาวสะสมขึ้นคุณเสมาวัดรอแล้วเหรอ
เนี่ยแหละผมเรียบร้อยแล้วทางน้องสเปโร่นะวันนี้เป็นสเปโร่วันนี้เขารู้ใจผมนะพอผมวัดเสร็จปุ๊บกลางแผนที่ปั๊บเขาสลับภาพปุ๊บ
<laughs> เยี่ยม
เยี่ยมมากสเปโร่เยี่ยมมากไล่ปฏิภาณออกไล่ปฏิภาณออกเอาสเปโร่ไว้นะเพชรเกษมฝั่งขาเข้านะครับเมื่อสักครู่ที่คุณลานบุญให้ข้อมูลไว้นะครับก็ยังหนาแน่นอยู่นะเคลื่อนย้ายแล้วใช่ไหมคุณลานบุญ
ครับ ครับผม
แต่การจราจรยังติดขัดสะสมอ๋ออยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายใช่ไหมการจราจรยังสะสมนะครับประมาณสัก
อยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายครับ ครับ
4.18 กิโลเมตรนะครับถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้านะครับก็จะเริ่มหนาแน่นตั้งแต่ช่วงก่อนถึงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับเข้ามาทางด้านของบริเวณช่วงนครชัยศรีก็จะมีจุดที่ชะลอตัวเพราะว่าจุดเกิดเหตุเขาอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 49 ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็หัวแถวนี่อยู่บริเวณเนี่ยจุดดังกล่าวพอดีเลยถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปด้านหน้าเนี่ยเริ่มเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นนะครับก็ไม่ค่อยมีปัญหาการจราจรสักเท่าไหร่มาทางด้านของนครชัยศรีมาทางด้านของสามพรานก็จะมีสะสมเล็กน้อยแถวช่วงก่อนถึงปากทางเข้าวัดสามพรานนะครับจุดนี้นี่นะครับที่ขึ้นในแผนที่อยู่ในขณะนี้ถ้าผ่านพ้นบริเวณจุดดังกล่าวไปเพชรเกษมฝั่งขาเข้าโดยรวมก็ยังเคลื่อนตัวได้ตลอดเส้นทางนะไปทางด้านของอ้อมใหญ่อ้อมน้อยหนองแขมยังไม่มีปัญหาการจราจรจะไปสะสมอีกครั้งหนึ่งก็ได้ตามรอบไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงตัดพุทธมณฑลสาย3ช่วงแยกคลองขวางเพชรเกษม69บริเวณหมู่บ้านเศรษฐกิจไปจนถึงสาย2นะครับก็ได้ตามรอบจังหวะสัญญาณไฟ ส่วนฝั่งกลับกันก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีมาสะสมได้ตามรอบไฟบริเวณเพชรเกษม 69 หรือว่าช่วงคลองขวางหลังจากผ่านพ้นจุดนี้ไปก็ชะลอตัวเล็กน้อยช่วงตัดสาย3หลังจากนั้นก็ใช้กันได้ยาวๆเลยนะครับไปทางด้านของสามพรานไปทางด้านของนครชัยศรีก็ยังใช้กันได้ไม่มีปัญหาการจราจรครับ
ครับ
ครับเห็นบอกว่าสน.บางเขนฝากประชาสัมพันธ์มาครับคุณลานบุญ
ใช่ครับเพราะว่าอันนี้น่าจะเกี่ยวเนื่องกับอุบัติเหตุที่เกิดตั้งแต่ช่วง 11 โมงกว่าๆที่เราเห็นกันนะครับว่ารถชนแล้วมีผู้ที่เสียชีวิตด้วยทำให้รถเนี่ยติดยาวไปจนถึงนู่นเลยครับนวมินทร์นะแต่ตอนนี้เนี่ยคลี่คลายลงแล้วนะครับแต่ว่าสน.บางเขนฝากประชาสัมพันธ์หลีกเลี่ยงเส้นทางโดยรอบครับ
ครับ ครับ ครับ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขามีการจัดงานเกษตรแฟร์ 2567 ครับในวันที่
ครับ
2 ถึง 10 กุมภาพันธ์นี้รวมทั้งหมด 9 วันด้วยกันแนะนำผู้ที่มาร่วมงานครับให้ใช้รถโดยสารสาธารณะหรือรถไฟฟ้าลงที่สถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทางออกหนึ่งครับจะสะดวกกว่าที่จะเอารถมาเองด้วย
ครับ BTS นี่ตอบโจทย์มากเลยนะไม่ต้องเสียเวลาวนหาที่จอดรถด้วยเพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าที่จอดรถจะเต็มหรือไม่เต็ม
ใช่ อ่าฮะ ครับ
นะแล้วก็ไม่รู้ต้องจอดตรงไหนจะเดินไกลหรือเปล่านะครับแล้วก็เสียเวลาบนท้องถนนอีกเพราะฉะนั้นรถสาธารณะผมว่าน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะ
ครับ ครับ
อ่ะก็ตอนนี้การจราจรโดยรวมแถวงามวงวานก็จะมีชะลอตัวแค่บริเวณช่วงก่อนถึงพงเพชรนะฝั่งขาออกต่อเนื่องมาใต้ถนนงามวงวานก็ยังมีปริมาณรถมากส่วนฝั่งกลับกันมาจากแยกแครายเนี่ยท้ายจะอยู่ก่อนถึงใต้ทางด่วนงามวงวานจุดนี้ถ้าผ่านพ้นบริเวณหน้าห้างไปนะครับมุ่งหน้าไปพงเพชรมุ่งหน้าไปบางเขนตัดวิภาวดีรังสิตลงอุโมงค์เกษตรฝั่งขาเข้าเนี่ยยังเคลื่อนตัวได้ตลอดเส้นทางยังไม่ค่อยมีปัญหาการจราจรนะครับ
ครับ
คุณอุทัยบอกว่าฟังอยู่นะครับแต่ไม่ค่อยได้รายงานอ๋อไม่เป็นไรครับพี่อุทัยแค่ผมรู้ว่าพี่ฟังผมอยู่ผมก็ดีใจแล้วครับ
นั่นไง อืม <laughs>
ผมก็ชื่นใจมากๆแล้วครับแค่รู้ว่ามีคุณผู้ฟังคอยติดตามคอยฟังอยู่ก็รู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างสูงขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
อืม
ขอบคุณมากครับอ่ะลากันไปเลยนะฮะสำหรับวันนี้
ยัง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 
<laughs> ยังไม่หมดเวลาเหรอ
<laughs> ยัง
แหมกะจะเนียนซะหน่อย
แม่
ยังไม่หมดเวลานะมาดูสภาพการจราจรทางด้านของฝั่งรัชดาภิเษกกันบ้างดีกว่า
ครับ
นะครับตอนนี้มีชะลอตัวบริเวณช่วงรัชโยธินมาทางด้านของแยกประชานุกูลนี่ฝั่งนี้เริ่มหนาแน่นแล้วท้ายจะสะสมอยู่ก่อนถึงบริเวณช่วงแยกรัชโยธินส่วนฝั่งที่มาจากสะพานพระราม 7ฝั่งนี้ก็หนาแน่นเหมือนกันนะครับก่อนถึงแยกวงสว่างเข้ามารัชดาภิเษกที่แยกประชานุกูลยังได้ช้าหลังจากผ่านพ้นจุดนี้ไปดีขึ้นครับไปสะสมเล็กน้อยบริเวณช่วงแยกรัชโยธินถ้าผ่านพ้นจุดนี้มาทางด้านของลาดพร้าวสุทธิสารห้วยขวางเทียมร่วมมิตรพระราม 9ใช้กันได้นะครับมีก็ไปเนี่ยสะสมอีกครั้งหนึ่งบริเวณช่วงสัญญาณไฟแยกพระราม 9ผ่านพ้นจุดนี้มาหนาแน่นเลยมาใต้ทางด่วนข้ามทางรถไฟไปจนถึงแยกอโศกเพชรบุรียังเคลื่อนตัวได้ช้าๆส่วนฝั่งกลับกันยังพอเคลื่อนตัวได้ตามรอบจังหวะสัญญาณไฟบริเวณแยกพระราม
ครับ
9ครับ
ครับ
ส่วนด้านของเพชรบุรีดูจะหนาแน่นแล้วนะคุณลานบูลคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
อา
ตั้งแต่ช่วงแยกคลองตันมาทางด้านของเอกมัยทองหล่อพร้อมพงษ์เคลื่อนตัวได้ช้าแล้วผ่านพ้นจุดนี้เข้าไปดีขึ้นครับจะไปสะสมอีกครั้งหนึ่งใต้ทางด่วนประตูน้ำราชเทวีฝั่งกลับกันชะลอตัวก่อนถึงแยกประตูน้ำผ่านพ้นจุดนี้มาใต้ทางด่วนยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้อย่างต่อเนื่องชะลอตัวอีกครั้งหนึ่งบริเวณช่วงแยกอโศกเพชรบุรีหลังจากนั้นเคลื่อนตัวได้ก็จะไปหนาแน่นอีกครั้งหนึ่งก่อนถึงซอยศูนย์วิจัยไปชะลอตัวอีกครั้งหนึ่งบริเวณช่วงแยกคลองตันครับ
คุณเสมา
ครับ
คุณเปิดโหมดผิดหรือเปล่าคุณผู้ฟังจับผิดได้แล้วเนี่ย
ทำไมหรอ
คุณชยานิตบอกว่าถ้าไม่ดูหน้าจอ
ว่า
YouTube นึกว่าเข้าศูนย์ข่าวจราจรแล้วนะคะ เสียงหล่อเลย
โอ้โห
คุณต้องจี๊ดจ๊าดกว่านี้สิ
จริงเหรอมันต้องจี๊ดกว่านี้ใช่ไหมช่วยเอามะนาวมาบีบคอผมหน่อยสิ
<laughs> อ๋อ
มันจะได้เปรี้ยวกว่านี้นะฮะเสียงหล่อเกินไปหรอมันไม่เหมือนช่วง HEY TRAFFIC ใช่ไหมมันเหมือนช่วงศูนย์ข่าวจราจรใช่ไหม่
ใช
คุณลูกเจ้าพ่อเฮงเจียสอบถามมาวิภาวดีรังสิตติดไหมครับจะไปสี่มุมเมือง
ตอนนี้หนาแน่นแล้วนะ
ตอนนี้วิภาวดีรังสิตมาจากไหนครับถ้ามาจากช่วงแถวสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ยยังเคลื่อนตัวได้จนมาถึงช่วงห้าแยกลาดพร้าวจะมีปริมาณรถมากก่อนถึงบางเขนชะลอตัวแถวช่วงก่อนถึงหลักสี่
อืม
เนี่ยก่อนถึงหลักสี่เนี่ยเคลื่อนตัวช้าละเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆเลยก็มีชะลอตัวแต่โดยรวมยังเคลื่อนตัวได้นะครับคือเขาไม่ได้ติดหยุดนิ่งนะ
ครับ อือฮึ ครับ
เขาก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้โดยตลอดอยู่นะครับผ่านพ้นช่วงหลักสี่มาทางด้านของฝั่งตรงข้ามสนามบินดอนเมืองก็จะมีปริมาณรถมากแต่ก็ยังใช้การได้อยู่
อือฮึ
นะครับยังใช้การได้อยู่ใช้ช่องทางหลักนะครับจะเคลื่อนตัวได้ดีกว่านะเป็นบางช่วงส่วนในช่องทางคู่ขนานจะมีชะลอตัวเป็นบางช่วงเนี่ยครับที่เขาขึ้นเส้นสีแบบนี้
อือฮึ
นะครับก็จะมีชะลอตัวเป็นบางช่วงนะส่วนทางยกระดับอุตราภิมุขหรือว่าดอนเมืองโทเวโดยรวมนะครับก็ยังใช้การได้ตลอดเส้นทางวิภาวดีรังสิตฝั่งขาออกจะมีเนี่ยนะครับจะมาสะสมก่อนถึงบริเวณตลาดสี่มุมเมืองจุดที่คุณลูกเจ้าพ่อเฮงเจียสอบถามมาเลยอันนี้เคลื่อนตัวได้ช้าแล้วนะ
อืม แถวๆนั้นนะคุณลูกเจ้าพ่อเฮงเจียระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าช่องทางเนี่ยเขาขุดทำท่อผมไม่แน่ใจว่าเป็นท่ออะไรแต่ว่าขุดเปิดขุดเปิดเว้นเป็นระยะระยะครับ
ครับ ครับ
ก็ดูเป็นระยะทางยาวตั้งแต่ช่วงฝั่งตรงข้ามเสียครับยาวจนไปจนเกือบจะถึงแมคโครครับ
แล้วก็จุดนี้ส่งผลให้ทางฝั่งพหลโยธินนะครับขาออกก่อนถึงทูปะเตมีเนี่ยก็ชะลอตัวเหมือนกันนะ
ครับ
เนี่ยจะเห็นได้ว่าในแผนที่เนี่ยก็หนาแน่นทั้งฝั่งวิภาวดีรังสิตแล้วก็ทางฝั่งของพหลโยธินนะครับที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของตลาดสี่มุมเมืองครับ ไม่ขึ้นครับโทเว แล้วแต่ฮะ
<laughs>
แล้วแต่ครับก็วิ่งวิภาวดีรังสิตไปก็จะมีชะลอตัวเนี่ยแหละครับอย่างที่บอกนะตามเมื่อสักครู่ที่รายงาน
เออ เอาที่สบายใจใช่ไหมฮะ
นะแล้วแต่ครับ <laughs> แล้วแต่นะ
<laughs> สน.หัวหมากฝากมาครับ
ครับ
ว่าเตรียมความพร้อมในการเดินทางผ่านรามคำแหงสนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 3 ที่ 4 นี้ด้วยนะครับเนื่องจากว่ามีคอนเสิร์ตที่ราชมังคลาสเตเดียมในเวลา 12 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาครับ
ครับก็จะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์พอดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่
3-4 นี้
อุ้ยคอนเสิร์ตยาวมากเลยนะเที่ยงวันจนเกือบเที่ยงคืนนะ
นะก็ตอนนี้สภาพการจราจรเส้นรามคำแหงยังไม่ค่อยมีปัญหานะครับก็จะมีชะลอตัวเล็กน้อยก่อนถึงแยกรามคำแหงฝั่งขาเข้าแล้วก็มาหนาแน่นอีกครั้งหนึ่งก่อนข้ามทางรถไฟมาทางด้านของแยกคลองตันแยกคลองตันนี่เคลื่อนตัวช้านะทั้งฝั่งเพชรบุรีนะครับทั้งฝั่งรามคำแหงทั้งฝั่งพัฒนาการที่จะมุ่งหน้าเข้าแยกคลองตันต่อเนื่องเพชรบุรีฝั่งขาเข้าเนี่ยเต็มพื้นที่แล้วนะครับเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยมาจากถาวรทวัฒน์เนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆเลยตั้งแต่ช่วงถาวรทวัฒน์เข้ามาเนี่ยดูเหมือนจะเคลื่อนตัวช้านะจนมาถึงช่วงเพชรบุรีเข้ามาตัดเอกมัยนะครับจุดนี้ก็ยังมีปริมาณรถมากอยู่ส่วนฝั่งกลับกันก็เริ่มมีท้ายสะสมก่อนถึงแยกคลองตันด้านของรามคำแหงมีชะลอตัวก่อนข้ามทางรถไฟตลอดมาจนถึงบริเวณแยกคลองตันส่วนทางฝั่งของสุขุมวิท 71 นะครับหรือว่าปรีดีพนมยงค์จะมีชะลอตัวแถวบริเวณช่วงกลางซอยถ้าผ่านพ้นจุดนี้มาทางด้านของแยกคลองตันยังเคลื่อนตัวได้ฝั่งกลับกันมุ่งหน้าไปทางด้านของตัดสุขุมวิทด้านนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับมีก็ชะลอตัวเป็นระยะทางสั้นๆเท่านั้นเองนะครับส่วนสัญญาณไฟช่วงตัดสุขุมวิทโดยรวมก็ยังใช้การได้อยู่ครับในขณะนี้ครับผม คุณวันบางรักบอกว่าทักทายช่วงเวลาให้ Traffic คุณเสมาน่าจัดรายการคู่กับดีเจลานบุญทุกวันพระเนอะ <laughs>
<laughs>
คือยังไงครับพี่น้องคู่นี้ต้องเจอกันทุกวันพระอะไรเงี้ยนะฮะ
เออ
คุณชูเกียรติบอกว่า35องศาที่เขตธนบุรีโอ้ค่อนข้างร้อนเลยนะ
ครับ
คุณกระปุกแดงบอกว่าที่เทพารักษ์สมุทรปราการ33องศาโอ้แต่ละที่ร้อนๆทั้งนั้นเลยนะช่วงเวลานี้
ยังไม่เข้าหน้าร้อนนะ
ใครเนี่ยคนนี้ใครอ่ะพี่ลานบุญ
คนไหนฮะ
ที่เขาบอก FC ค่ะแล้วส่งจุ๊บจุ๊บมาสองอันน่ะใครอ่ะ ใครอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ใครอ่ะ
เลื่อนหาอยู่เลื่อนหาอยู่
ใครอ่ะ อ่ะพี่รู้แล้วเดี๋ยวพี่ส่งเมสเสจมาบอกผมก็ได้นะ คุณวรยาคุณมาจัดรายการเลยมานะคุณวรยา
<laughs> อ๋อของผมเพิ่งขึ้นเน็ตข้างในนี่มันช้าไง
เอาเหรอ เนี่ยคุณวรยาเข้ามาบอก FC ค่ะแล้วก็ส่งจุ๊บจุ๊บมานะฮะมาจัดรายการแทนเลยเนี่ยวันอังคารกับวันพฤหัสยังว่างนะพี่เจี๊ย
อืม เห็นไหม อ๋อ
บมาเลยพี่เจี๊ยบมาจัดแทน
เขา แทนเสมาเหรอ
มาจัดให้ Traffic แทนเลยแล้วเราก็เหมือนเดิม5 วัน
น่า น่าจะบันเทิงนะ
แล้ววันอังคารกับวันพฤหัสก็เป็นคุณวรยาจัดไงช่วง HEY TRAFFIC
อ๋อ
ดีไหมดีไหมดีไหม
<laughs>
นะคุณวันลบบอกว่าสวัสดีทั้งสองท่านครับอ๋อวันนี้อยู่นิมิตใหม่36 องศา
โอ้โห เขาเก้ทับกันนะเมื่อกี้35ว่าสูงสุดแล้วนิมิตใหม่ให้36เลยเหรอครับ
นี่พวกคุณประมูลอะไรกันอยู่ไหมฮะเนี่ย นี่เหมือนงานประมูลอะไรสักที่หนึ่งนะ36
<laughs>
ครั้งที่1 36 ครั้งที่ 2
เออ ไม่เราไม่มีกระดิ่งไงที่กดอ่ะ
อ๋อไม่มีแบบเป้งเป้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
ยังไม่เคาะนะยังอยู่ที่36นะตอนนี้สูงสุดเลยไหมพี่ลานบุญตั้งแต่เราดำเนินรายการด้วยกันมา
ครับ สูงสุดครับนิมิตใหม่ใครให้มากกว่านี้ได้เลยนะครับ
สูงสุดเนาะ มีใครให้มากกว่า36ไหมครับตอนนี้นะ
<laughs>
คุณวรยา
พักเถอะ
พักเถอะพักอะไรล่ะคุณยังมาดูงานผมอยู่เลยคุณจะพักอะไรคุณไม่ต้องพักนะ
เขาเข้าเวรตั้งแต่เช้านะกลับไปนี่ยังไม่นอนนะทนมากอ่ะ
ทำไมพี่ไม่นอนพี่ไม่นอนมานี่พี่มาทำงานเดี๋ยวผมไปนอนแทนพี่เองมาเรามาสลับกันดีกว่าพี่มาแล้วพี่ไม่นอนนะ คุณลูกเจ้าพ่อเฮงเจียบอกว่าดี ดีก็ดีครับก็แล้วแต่นะฮะ <laughs> ดีก็ดี คุณชยานิตอ๋ออันนี้น่าจะแซวคุณวรยามานะครับ
ครับ
คุณปนัดดาให้ข้อมูลคู่ขนานลอยฟ้า บรมราชชนนีฝั่งขาออกนะ
ครับ
เขาบอกว่าบริเวณช่วงโค้งสายใต้เก่ามีรถเก๋งจอดเสียอยู่ในช่องทางฝั่งซ้ายจุดนี้จสร้อยประสานงานไปทางสน.คู่ขนานลอยฟ้าให้แล้วนะครับขอบคุณคุณปนัดดานะครับอันนี้ฝากข้อมูลไว้ทางหลังใหม่นะครับแต่ว่าการจราจรจุดดังกล่าวนี่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเนี่ย
ครับ
มีก็ชะลอตัวแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับเนี่ยนิดเดียวเองนะครับถ้าผ่านพ้นบริเวณจุดดังกล่าวไปก็ใช้การได้ดีขึ้นส่วนถนนบรมราชชนนีด้านล่างนะครับตั้งแต่ช่วงต่างระดับสิรินธรที่จะมุ่งหน้าถึงสะพานปิ่นเกล้าเนี่ยโดยรวมยังใช้การได้ตลอดเส้นทางนะครับก็จะมีสะสมบริเวณช่วงกลางสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าสำหรับฝั่งขาเข้านะครับเอาแผนที่ไปไหน
<chuckles> ไม่มา
สเปโร่ฉันชมเธอแค่นิดเดียวช่วงต้นรายการในช่วงกลางรายการนี่เธอลืมแผนที่เลยนะยังพูดขนาดนี้ยังไม่มาอีกนะเชิงทางลงสะพานปิ่นเกล้าฝั่งขาออกนะครับมีปริมาณรถเริ่มสะสมแล้วต่อเนื่องมาทางฝั่งถนนบรมราชชนนีไปทางด้านของต่างระดับสิรินธรนะช่วงนี้เริ่มชะลอตัวแล้วแต่ก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้อย่างต่อเนื่องหลังจากผ่านพ้นบริเวณช่วงต่างระดับสิรินธรออกไปเนี่ยใช้การได้ดีขึ้นครับทั้งในช่องทางหลักและในช่องทางคู่ขนานส่วนราชพฤกษ์เห็นแวบๆว่ามีท้ายแถวสะสมมาแล้วหัวแถวอยู่บริเวณจุดปิดเบี่ยงแนวก่อสร้างข้ามคลองมหาสวัสดิ์ถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปลงอุโมงค์บางขุนกลองยังใช้การได้ดีทั้งในช่องทางหลักและในช่องทางคู่ขนานส่วนฝั่งกลับกันไม่ค่อยมีปัญหาการจราจรนะครับยังใช้การได้อยู่นะเข้ามาทางด้านของเลียบทางรถไฟตลิ่งชันเข้ามาทางด้านของบางหว่านะครับก็ยังเคลื่อนตัวได้ตลอดเส้นทางไปจนถึงต่างระดับสวนเลียบเบี่ยงลงรัชดาท่าพระท้ายแถวช่วงเวลานี้ยังสั้นอยู่นะส่วนบนสะพานตากสินเป็นอีกจุดหนึ่งที่ท้ายแถวเริ่มยาวท้ายอยู่ฝั่งถนนกรุงธนบุรีเลยนะครับก่อนถึงเชิงทางขึ้นสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมาทางด้านของแยกสุรศักดิ์เนี่ยยังได้ช้าแล้วก็มีสลับหยุดเป็นบางช่วงถ้าผ่านพ้นจุดนี้เข้ามาด้านของสาทรเหนือสาทรเหนือยังใช้การได้นะครับตลอดเส้นทางส่วนฝั่งสาทรใต้จะมีปริมาณรถสะสมก่อนถึงแยกสุรศักดิ์ถ้าผ่านพ้นจุดนี้ขึ้นสะพานไปขาออกเนี่ยยังใช้การได้ดีครับ
ครับที่ถนนเพชรบุรีขาเข้าครับมุ่งหน้าพร้อมพงษ์รถหนาแน่นเต็มแยกคลองตันครับท้ายแถวนี่ตอนนี้ถึงพัฒนาการแล้วนะคุณ
ครับ ใช่ใช่เมื่อสักครู่ที่ผมดูให้ไงบอกว่าพัฒนาการที่จะมุ่งหน้าเข้าแยกคลองตันเนี่ยติดนะแล้วก็ต่อเนื่องไปเพชรบุรีไปทางด้านของเอกมัยทองหล่อไปพร้อมพงษ์เนี่ยหนาแน่นเลยเคลื่อนตัวได้ช้าๆเลยแล้วฝั่งกลับกันก็รถเยอะเหมือนกันนะเพชรบุรีอ่ะตั้งแต่บริเวณช่วงแยกอโศกเพชรเพชรอุทัยพร้อมพงษ์ซอยศูนย์วิจัยเนี่ยชะลอตัวมาตลอดเลยนะครับช่วงเวลานี้
อ่า อุ้ย ครับ ครับ นี่ยังไม่4 โมงเย็นนะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันศุกร์ต้นเดือนจะสมศักดิ์ศรีศุกร์ต้นเดือนป่ะ
ครับนั่นน่ะสิต้องมารอดูกันนะ
อ่าฮะ
คุณสุรินทร์บอกว่าแซงนะ แซงขวานะอย่าแซงซ้ายนะ
เออ
อันตรายนะพี่สุรินทร์เขาบอกสวัสดีคุณศรีมาและคุณลานบุญทักทายครับแหมที่ชื่อพี่ลานบุญละพิมพ์ถูกผมชื่อเสมาพี่สระเอสอเสือมอม้าสระอาพี่จะเรียกผมว่าสเมาก็ได้พี่สุรินทร์นะครับแหมพิมพ์มาว่าศรีมาเสมาครับพี่เอาใหม่แก้ไข
เออ ชอบเวลาคุณผู้ฟังแซวมาแล้วแบบคำเดียวหรือประโยคเดียวแล้วทำเราช็อตได้เนี่ย
คุณระพีมาแล้วนะสวัสดีคุณระพีด้วยนะครับบอกว่าสวัสดียามบ่าย3 โมงครับพี่จ่ายลันบุญเสมาลันบาป60 บาทศูนย์ข่าวจราจรจสร้อย กว่าจะอ่านฉายาตัวเองหมดนะฮะแทบจะหมดเวลากันเลยถามว่าจ่าฝูงหายหนาวยังไม่หายครับยังหนาวอยู่เหมือนเดิม
อืมฮึ
ถนนเพชรบุรียังชะลอตัวอยู่นะครับสำหรับท่านใดที่สอบถามมานะโดยเฉพาะเพชรบุรีฝั่งขาเข้านะครับมาจากคลองตันเนี่ยท้ายยังล้นเข้าไปพัฒนาการอยู่นะในช่วงเวลานี้อโศกมนตรีวันนี้ไม่น่าเชื่อนะช่วงเวลานี้อโศกมนตรีนะครับยังพอเคลื่อนตัวได้อยู่นะครับเนี่ยทั้งไปทั้งกลับนะทั้งสองฝั่งจะหนาแน่นฝั่งพระรามเก้าที่จะมุ่งหน้าแยกอโศกเพชรฝั่งนี้เต็มพื้นที่เลยแล้วก็มีท้ายแถวส่วนฝั่งกลับกันถ้ามาจากอโศกเพชรมุ่งหน้าไปแยกพระรามเก้าก็ยังชะลอตัวได้ตามรอบจังหวะสัญญาณไฟส่วนดินแดงนะครับจากแยกพระรามเก้ามุ่งหน้าตัดประชาสงเคราะห์ยังมีปริมาณรถมากนะครับฝั่งกลับกันยังเคลื่อนตัวได้คุณแจ่มใสเหรอครับบอกว่าถนนทรงวาดรถติดมากครับอ๋ออันนี้น่าจะเกี่ยวกับงานใกล้ตรุษจีนไหม
อืมฮึ เป็นไปได้
ฮะคุณแจ่มใสน่าจะเกี่ยวกับช่วงแบบใกล้ตรุษจีนอย่างนี้ปะเขาไปหาซื้อของกันแล้วเหรอเตรียมตัวกันแล้วเหรอ
อือฮึ ยังไม่ถึงวันจ่ายนะ
ปกติเขาให้แตะเอียกันวันไหนครับ
แล้วแต่สะดวกครับหลังวันไหว้หลังวันไหว้
แล้วแต่สะดวกใช่ไหม อ๋อแล้วพี่ลานบุญสะดวกให้น้องวันไหนครับวันนี้เลยไหมพี่
ขอคิดแป๊บ <laughs> โอนได้ใช่ไหม
ไม่มีเงินสดไม่เป็นไรนะไม่ใช่ปัญหานะเดี๋ยวนี้ เอาไม่มี QR code เดี๋ยวผมเปิด QR code ให้พี่เอาไหม <laughs> พี่สแกนมาก็ได้
<laughs> พร้อมมากคุณเสมา
คุณรพีบอกว่าไม่คุ้นเลยสมเหมาหน้าตาเกลี้ยงเกลาไม่คุ้นเลยยังไงฮะผมต้องมีหนวดมีเคราอย่างเงี้ย
เออใช่จริงๆ คราวที่แล้วไงพื้นที่ตรงนี้มันไม่ค่อยว่างอ่ะ
อ๋อเป็นพื้นที่รกร้าง
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าตอนนี้เกลี้ยงแล้ว
คุณเสมากลัวภาษีหรือเปล่าก็เลยรีบเคลียร์
ทำไมครับเรื่องอะไร
อ่ะ ก็ถ้าทำเป็นพื้นที่การเกษตรจะได้แบบส่วนลดเรื่องของภาษีไง
ขอบคุณสำหรับความรู้สาระดีๆจากพี่ลานบุญด้วยนะครับผม
อ่าฮะ
ข้ามดีกว่านะคุณสุรินทร์ครับบอกว่าต้องขอโทษคุณเสมาด้วยครับผมไม่ได้พิมพ์อ๋อใช้พูดเอาใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมแซวเล่นเฉยๆนะครับอย่าคิดมากปล่อยให้พี่ลานบุญเขาคิดมากกับผมไปคนเดียว <laughs> ทุกคนไม่ต้องคิดมากนะรายการนี้สบายๆปล่อยให้คนดำเนินรายการคู่กับผมเขาคิดมากไปนะครับพวกเราไม่ต้องคิดมากพวกเราเป็นตัวของตัวเองพวกเราสบายๆไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องขอโทษครับผมแซวเล่นนะพี่สุรินทร์นะฮะคุณชยานิตบอกว่างานปีใหม่ที่ทำงานมีการแจกเงินรางวัลด้วยอ๋อแล้วก็มีการสแกน
อืม ครับ
QR code ด้วยทันสมัยมาก
อือฮึ
ทำไมเธอจะมาเกทับฉันเหรอชยานิต <laughs> เธอคิดว่าที่ทำงานฉันไม่แจกเงินแจกอะไรกันหรือไง
อืม
ฮะชยานิตเธอพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
ครับ
หืม ก็ไม่มีจริงๆแหละไม่อยากจะพูดนะไม่อยากจะอวดไม่มีอะไรจะอวดเขานะมาดูสภาพการจราจรกันต่อดีกว่าถนนพระราม4เริ่มหนาแน่นแล้วนะคุณลานบุญคุณผู้ฟังคุณผู้ชมพระราม4ตั้งแต่ช่วง3ย่านที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของวิทยุจุดนี้เคลื่อนตัวได้ช้าแล้วนะครับต่อเนื่องมาใต้ทางด่วนนี่ชะลอตัวแล้วนะหลังจากผ่านพ้นบริเวณนี้ไปก็จะไปสะสมอีกครั้งหนึ่งก็ตามรอบไฟนะไม่ว่าจะเป็นช่วงตัดรัชดาภิเษกช่วงแยกเกษมราษฎร์นะครับหลังจากนั้นมากล้วยน้ำไทย
ครับ
กล้วยน้ำไทยยังใช้ได้นะครับทั้งสองฝั่งแล้วก็พระโขนงนี่ชะลอตัวได้ตามรอบจังหวะสัญญาณไฟแล้วส่วนฝั่งกลับกันจะมาสะสมบริเวณช่วงแยกเกษมราษฎร์หลังจากนั้นเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นนะครับก็จะมีหนาแน่นอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่บริเวณใต้ทางด่วนพระราม4มุ่งหน้ามาวิทยุมุ่งหน้ามาศาลาแดงมาทางด้านของสามย่านสะพานเหลืองเริ่มมีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นแล้วครับผม คุณระพีบอกว่าพี่ลานบุญต้องเพิ่มเงินให้เสมาอีก10 บาท
จะเสียคอนเซปต์เสมา60สิ
ใช่ถ้างั้นต่อไปต้องเรียกผมว่าเสมา70แล้วดิ <laughs> ก็เปลี่ยนฉายาให้ผมทุกวันเลยอ่ะคุณจูปิเตอร์ครับบอกว่าทักทายครับทั้งสองท่าน
อื้อหือ
หงจะโบยบิน กินเหยื่อทั้ง4แน่นอน ใช่ไหมผมอ่านถูกใช่ไหมพอดีสติกเกอร์มันทับตัวอักษรอยู่อ๋อ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับแน่นอนครับคุณจูปิเตอร์นะฮะเป็นปีสุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อปแล้วด้วยนะยังไงเอาใจช่วยนะครับอะไรทีมอื่นไม่ต้องมาแมนซีไม่ต้องมาเขาคุยเรื่องลิเวอร์พูลอยู่ <laughs> แมนซีมาทำไมเนี่ย คุณละพีก็บอกแมนซีตามหงแดงมาแล้วนะเสมาก็ให้ตามต่อไปคุณลูกเจ้าพ่อฮิงเจียบอกว่าปีนี้บอสบอกงดโบนัสและแตะเอียอ้าว ปิดรายการเลยไหม ดูพี่ลานบุญดีถอนหายใจเลยอ่ะพอคุณลูกเจ้าพ่อฮิงเจียบอกว่า พี่ลานบุญแบบ <sighs> ไม่เป็นไรครับด้วยใจ
ท้อแท้เบาๆอ่ะ
เพื่อสังคม <laughs> นะฮะตอนนี้ทางด้านของพญาไทเริ่มมีชะลอตัวเหมือนกันนะพญาไทฝั่งที่มาจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับพญาไทมารางน้ำมาแยกพญาไทวันนี้หนาแน่นแล้วนะครับเนี่ยแล้วก็มีท้ายอยู่อนุสาวรีย์ชัยเลยนะครับรวมไปถึงราชวิถีที่มาจากสามเหลี่ยมดินแดงก็ติดเหมือนกันนะแล้วก็ทางฝั่งของราชวิถีที่มาจากแยกตึกชัยเข้าวงเวียนเนี่ยหนาแน่นเหมือนกันพญาไทฝั่งที่มาจากซอยโยธีจะมุ่งหน้าเข้าวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิยังได้ตามรอบไฟอยู่เริ่มมีท้ายแถวสะสมแล้วอยู่แถวแถวซอยโยธีพอดีเลยนะครับเนี่ยตรงบริเวณจุดเนี้ย
ครับ อือฮึ ครับ
ส่วนพหลโยธินดูจะดีที่สุดนะครับถ้ามุ่งหน้าเข้าออกจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยพหลโยธินยังเคลื่อนตัวได้นะทั้งไปทั้งกลับจะมีสะสมขาออกช่วงก่อนถึงแยกสะพานควายก่อนหน้านี้แต่ว่าล่าสุดตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะฝั่งขาเข้าชะลอตัวเล็กน้อยนะครับบริเวณจุดดังกล่าวประดิพัฒน์มุ่งหน้ามาสะพานควายยังชะลอตัวอยู่นะครับเนี่ยฝั่งเนี้ยนั้นจะมีท้ายแถวสะสมอยู่นะครับถ้าผ่านพ้นช่วงสะพานควายพหลโยธินออกมาก็ใช้การได้นะแถวหมอชิดชะลอตัวระยะทางสั้นๆนะครับไม่ยาวห้าแยกลาดพร้าวเคลื่อนตัวได้อยู่จะไปหนาแน่นเคลื่อนตัวช้าสะสมอีกครั้งหนึ่งก่อนถึงแยกรัชโยธินคราวนี้ก็ยาวจนไปถึงเสนาต่อเนื่องไปเกษตรนะครับยังเคลื่อนตัวได้ช้าอยู่ครับ
อือฮึ
ช่วยดูการจราจรแถวประตูน้ำให้สิครับน้องเสมาคนหล่อหน้าตาดีอ๋อได้ครับผมนี่ถ้าไม่มีคำว่าคนหล่อหน้าตาดีนี่ผมไม่ดูให้นะ
อ่านให้จบสิมี60 บาทกำลังจะนั่งรถกลับบ้านอีกแล้ว
แหมบางอันข้ามมันข้ามไปบ้างก็ได้พี่ลานบุญเราไม่ต้องเก็บทุกเม็ดหรอกไม่ต้องย้ำคุณผู้ฟังว่า60
อ๋อโอเคโอเคโอเค โอเค
บาทบ่อยๆเดี๋ยวเขาสงสารปัจจุบันนี้ก็ส่งข้าวส่งน้ำส่งขนมมาให้ทานแล้วก็เกรงใจเกรงใจแต่ก็กินนะขอบคุณมากครับ ประตูน้ำเพชรบุรีเพชรบุรีอย่างที่บอกนะคุณระพีเพชรบุรีเนี่ยถ้ามาจากคลองตันเนี่ยค่อนข้างหนาแน่นนะจะหนาแน่นไปจนถึงพร้อมพงษ์เลยนะคุณระพีนะถ้ามาจากพระรามเก้าเนี่ยพระรามเก้าจะมีชะลอตัวก่อนถึงหน้าโรงพยาบาลปิยเวชก่อนถึงผังเมืองนะครับก็แล้วแต่พี่ระพีจะตัดสินใจเอานะหรือว่าถ้าจะเข้ามาจากรามใช่ไหมถ้าจะเข้าสุขุมวิท71ปรีดีแล้วมาโผล่สุขุมวิทมาใช้สุขุมวิทขาเข้านี่ก็ติดเหมือนกันนะ
ครับ
มุ่งหน้ามาทางด้านของพร้อมพงษ์แยกอโศกนานาเนี่ยเต็มพื้นที่แล้ว
อือฮึ
ส่วนเพชรบุรีเนี่ยแถวประตูน้ำยังได้อยู่นะครับยังพอเคลื่อนตัวได้จะสะสมช่วงก่อนถึงใต้ทางด่วนชะลอตัวก่อนถึงแยกประตูน้ำเริ่มมีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นนะแต่ก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้อย่างต่อเนื่องส่วนฝั่งกลับกันชะลอตัวแยกประตูน้ำหลังจากนั้นก็ไปสะสมติดขัดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก่อนถึงแยกอโศกเพชรออกไปทางด้านของพร้อมพงษ์เนี่ยเริ่มหนาแน่นแล้วเช่นเดียวกันนะเพชรบุรีช่วงนี้หนาแน่นเร็วนะพี่ลานบุญ
ครับ อีกอันนึงฝากไว้สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่ช่วงเวลา
ครับ
6 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา
ครับ
หลีกเลี่ยงเส้นทางโดยรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับเพราะว่าตรงจุดนั้นมีพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันทหารผ่านศึกครับ
ครับ
และยังมีช่วงวันที่ 3 ถึง 10 กุมภาพันธ์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาครับหลีกเลี่ยงเส้นทางซอยอ่อนนุช 39 เนื่องจากว่าจะมีการปรับปรุงผิวทางตั้งแต่สะพานข้ามคลองถึงคลองพระโขนงครับ
ครับขอบคุณสำหรับข้อมูลด้วยนะครับยังไงก็เผื่อเวลาการเดินทางด้วยนะใครที่ใช้รถใช้เส้นทางแถวนั้นนะครับเรามีข้อมูลให้ใครฟังไม่ทันสอบถามได้ทางหลังไมค์เนาะพี่ลานบุญเนาะ
ได้ครับ
1137หรือว่าดอกจัน1808นะครับโทรมาถามอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับว่าเมื่อสักครู่ประชาสัมพันธ์ที่ไหนช่วงเวลาเท่าไหร่นะครับจะได้หาทางหลีกเลี่ยงเส้นทางกันนะครับคุณสุรินทร์บอกว่าคุณเสมาโกนหนวดแล้วหรือครับมองไม่ค่อยชัดเจนอ๋อไม่เป็นไรครับใช่ครับผมโกนหนวดแล้วครับผมเกลี้ยงเกลาเลยตามพี่ลานบุญเขาแซวเลยเห็นไหมฮะแต่พี่ลานบุญเขาหนวดเขาเกลี้ยงกับผมนะผมยังไม่ค่อยเกลี้ยงเท่าไหร่เลยเนี่ย
เพิ่งโกนเมื่อเช้า
อ๋อเพิ่งโกนเมื่อเช้าเดี๋ยววันหลังผมเอามาโกนสดๆเลยได้ไหม
ก็ได้นะ
จะได้ให้คุณผู้ฟังดูด้วยเอาโฟมเอาอะไรมาฉีด
มิติใหม่ไงเหมือนที่ในทีวีเขาขายเครื่องสำอางเขาก็ทาต่อหน้าจอแล้วก็ล้างหน้าจอเลย
ใช่ ใช่เดี๋ยววันหลังผมเอาที่โกนหนวดผมมาโกนในรายการเลยดีกว่า
เออ เผื่อสปอนเซอร์เข้าอีกนะคุณเสมา
ก็เนี่ยนั่งรายงานไปตอนนี้จตุรทิศนะทุกคนแถวศรีอยุธยาปุ๊บอุ๊ยบาดเลือดสาดอย่างนี้
ของจริง
<laughs> เลือดออก
ไม่ได้ใช้ stand-in ไง
เลือดออกนี่หมายท่าทางจะเป็นหนังบูแอคชั่นเลยนะถ้ามีเลือดตกยางออกกันระหว่างดำเนินรายการเนี่ยนะ
ครับ
ทักทายคุณวิลาสินีนะครับหมดเวลาแล้วครับ
อ้าว
จะไปแล้วครับคุณวิลาสินีครับนะฮะเขาบอกไอเดียดีค่ะนะฮะหมดเวลาพอดีเลยนะครับ
ครับ
ยังไม่หยุดพิมพ์กันอีกพวกเธอหยุดพิมพ์กันได้แล้วเดี๋ยววันจันทร์ไม่มีอะไรคุยกันนะจะคุยกันให้หมดวันนี้เลยหรืออย่างไรไปแล้วครับหมดเวลาแล้วครับพี่ลานบุญคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับนะฮะคุณชยานิตบอกว่ากาแฟพุ่งเลยค่ะอ๋อรับประทานกาแฟอยู่ใช่ไหมครับเมื่อสักครู่ต้องขออภัยด้วยนะครับอยู่ต่อสิไม่อยู่แล้วหมดเวลาแล้วผมไปแล้วนะพี่ลานบุญคุณผู้ฟังคุณผู้ชมพบกันใหม่นะครับหลัง 16 นาฬิกากับศูนย์ข่าวจราจรจสร้อยวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา